สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับพบกันวันนี้ตรงกับวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มา เลือกตั้งนะครับแล้วก็ได้ แวะมา เยี่ยมเยียนที่ไร่ ทรัพย์สมสุข นะครับ เป็นโคกหนองนาของเราเองนะครับ นานๆนะครับที่จะได้ แวะเข้ามานะครับช่วงนี้ก็ นะครับอาจจะรกนิดหน่อยก็ซึ่งไว้เป็นธรรมชาติ นะครับ ความเขียวนะครับก็ ยังเขียวอยู่นะครับ เพราะว่า วันก่อนนะครับฝนได้ตกลงมานะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็น โอ้นี่ก็เป็นผักธรรมชาตินะครับเป็น ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านก็ทางนี้อาจจะเรียกอาจจะ แต่ละพื้นที่ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน น่าจะเป็นตำลึงทองหรือเปล่านี่นะครับที่มาที่ไปของ ตำลึงทองนะครับเป็นผัก ชนิดหนึ่ง นะครับกินได้นะครับลวกหรือว่าต้มจิ้ม นะครับ น้ำพริกปลาทู <laughs> หรือว่าน้ำไม่ต้องปลาทูก็ได้นะครับ <laughs> ซึ่งในในบ่อก็ก็มีปลาอยู่นะครับ ปลาธรรมชาติหรือว่าที่เลี้ยงไว้นะครับก็ มาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าข้างในนะครับไปชมกัน วันนี้ก็มีกิจกรรมนิดหน่อย นะครับซึ่ง หว่านแหนะครับหว่านแห ย่างปลาหน่อยนะครับ คนย่างปลาอยู่นี่ครับกำลัง ไอ้ดังไฟดังไฟ ดังไฟแล้วนะครับ
ดังแล้วบ่
อ่ะ ดังแล้ว ปลาก็ได้ หว่านแหมาแล้วนะครับ ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็พอ จะย่างอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปลานิลนะครับนี่ก็ นะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากนะครับ นะครับปลาแรดปลาแรด นี่ ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับตัวขนาดนี้ก็ประมาณสามตัวโลนะครับนี่ ที่จริงปลานี้นะครับตัว โตเต็มวัยก็ เป็นกิโลเหมือนกันนะครับเป็น กิโลสองกิโล นะครับ มะม่วงของเรา นะครับ เขียวเขียวเขียว นะครับ นี่นะครับมะพร้าวก็เริ่มออกจันกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งปลูก ไว้ประมาณ น่าจะร้อยกว่าต้นนะครับเกือบสองร้อยต้นนะครับรอบบริเวณทั้งหมดนะครับพื้นที่เจ็ดไร่นะครับก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ทั้งไม้ ผลนะครับแล้วก็ไม้ป่า นะครับเป็นการผสมผสาน ก็ มีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง สำหรับ ไม้ผลของเราก็มีตั้งแต่ขนุนน้อยนา นะครับมังคุด นะครับ ปลูกหลายชนิดหลายอย่างอยู่นะครับอย่างมะม่วง ก็พอได้ บริโภคในครัวเรือนของเราก่อนนะครับก่อนที่จะ ได้ แบ่งปันนะครับสุดท้ายก็ ขายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนป่า สวนป่า มีไม้ประดู่ ยางนาแล้วก็เสริมด้วย ผักหวานป่านะครับปลูกไว้หนึ่งปีไม่เคยรดน้ำอะไรเลย ซึ่งให้ต้นตะขบนะครับเป็น พืชพี่เลี้ยงนะครับในการเลี้ยงลำต้นของ ต้น ผักหวานนะครับมีหลายต้นนะครับ นี่ พอฝนตกลงมาก็เป็นธรรมชาติ นะครับของผักทั่วไปนะครับ ในเมื่อเจอฝนก็จะ สวยงามนะครับผลิใบออกมานะครับนี่ สวยมากเลยครับ ต้องปลูกไว้ในร่มก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่นึกว่าจะรอดนะครับ ปลูกทิ้งทิ้งไว้นะครับ ต้นไม้แดงนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงของ ผักหวานป่านะครับรอดทุกต้นนะครับ มีวิธีการปลูกนะครับ ซึ่งได้มาจากลุงประพันธ์นะครับ สวน สัปปะนะครับอยู่ที่พนมดงรักนะครับซึ่งผมได้ไปเยี่ยมชมท่านนะครับก็ได้ความรู้มา แล้วก็ได้ นำเอาความรู้นั้นมาปลูกตามท่านก็เลย โอเคมากเลยครับโอเคมากรับรอง ไม่ตายนะครับไม่ต้นไม่ตาย รอดทุกต้นเลยนะครับ เป็นความรู้ ซึ่ง อย่างดีเลย วิธีการปลูกนะครับ สำหรับสวนของเรานะครับไม่ได้ ดูแลนะครับดูแลเต็มที่นะครับคือ จะปล่อยไว้ซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับ ระบบ ใช้น้ำคลองนะครับน้ำคลอง เป็นการ ให้ความชื้นนะครับรอบบริเวณพื้นที่นั่นเองนะครับ ให้น้ำ ในบ่อน้ำในคลองนะครับที่เราทำการขุดขึ้นมานะครับ นี่ก็เอาไปล้างปลาเลยนะครับนี่ <laughs> ทางสวนของเรานะครับจะไม่มีระบบน้ำใดๆเลยนะครับนอกจาก คลองนะครับกระจายความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ต่างๆนะครับ เริ่มออกดอกออกผลให้ ชื่นชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้มาอยู่เป็นทางการนะครับถ้ามาอยู่เป็นทางการก็จะ ได้ ทำการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่มเติมนะครับก็จะ มีระบบ ครบวงจรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่ามีหมูมีอะไรนะครับอย่างเช่น ต้นกล้วยหรือว่ากล้วยที่ ผลผลิตในสวนของเราก็สามารถทำ อา อาหารให้เป็ดให้ไก่ได้เช่นกันนะครับไม่ต้อง ซื้ออาหารมาจาก ไม่ต้องซื้ออาหารสำเร็จมาจากข้างนอกเนาะ นี่ครับ เริ่มโตเริ่มมีผลผลิต ก็ผลผลิตบางส่วนก็เก็บ หมดแล้วนะครับอย่างเช่นมะม่วงตรงนี้นะครับ เก็บ ลูกใหญ่ๆมากเลยนะครับ นะครับก็ ใช้ระบบร่องน้ำนะครับ กระจายความชื้นนะครับสองฝั่งนะครับ ให้กับ มะพร้าวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับร่องอาจจะกว้างไปหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ ดิน ค่อนข้างจะน้อยนะครับเราก็เลย ขุดให้กว้างเพื่อที่จะได้ดินนะครับมาทำหลังคันให้มันกว้างนะครับ ให้มันกว้างให้มันสูงเพื่อที่จะปลูกแต่ก็ ในน้ำก็มีประโยชน์ เยอะเช่นกันนะครับก็ได้เลี้ยงปลาเลี้ยง หอยเลี้ยงกุ้งอะไรต่างๆนะครับ ได้ เป็น อาหาร นะครับเราเอามา บริโภคได้นะครับ กุ้งหอยปูปลานะครับต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิป หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ